ก็ขอความตั้งใจอันเป็นที่มั่นคงต่อ พระพุทธศาสนา อันมีศรัทธาคือความเชื่อในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รวมทั้งบิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาอันมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุดพร้อมทั้งพรหมและเทวดาทั้งหลายมีท่านปู่สัมปดีพรหม ท่านปู่พิอินทร์และท่านย่าท่านลุงพญายม ท่านลุงในบัญชีท่านลุงเท้าจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะและก็บริวารทั้งหลาย ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนจงได้รับความเมตตาปราณียินดีและเอ็นดูทั้งมนุษย์และก็ทั้งอมนุษย์ทั้งหลาย พรหมเทวดาที่อยู่ในสถานที่นั้นๆจงพากันคุ้มครองและก็รักษา ให้เธอทั้งหลายได้อยู่ด้วยความจิตใจอันที่ปลอดโปร่งแล้วก็มีความสุขในทุกสถานทุกเมื่อ และก็ขอให้ผลของความปรารถนาของเธออันใด ที่มีเจตนาเป็นกุศลในคราวใด ขอให้ความปรารถนาของเธอในครั้งการนั้นจงมีผลใหญ่แล้วก็ปรากฏสมบูรณ์บริบูรณ์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่า เท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ